อากาศร้อนแบบนี้ก็ต้องสวนน้ำแล้วจ้า ตอนแรกพวกเราก็ว่าจะไปเคกุกกัน ก็จะเป็นพวกลำธารตามเขาอะไรแบบนี้ แต่ที่นั่นร้านอาหารก็คือเมนูมันไม่หลากหลาย ก็เลยได้มาสวนน้ำมาหาทำปิ้งย่างกินกัน อีกอย่างที่นี่ก็คือใกล้บ้านด้วย หยางจูเอง ช่วงนี้จะไปไหนก็คือคนเยอะมาก ก็อย่างว่าแหละเป็นช่วงปิดเทอมแล้วก็คิวก้า ยังดีนะมาถึงแล้วเหลือโต๊ะว่างโต๊ะหนึ่งพอดี มาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยจ้า โซโล่ย่างหมูไปเลย หิวกันแหละดูออก เสบียงก็คือเต็มมาก หมูนี่ก็คือเอามาจากบ้านนะที่ออมม่าเอามาให้ วิธีที่จะทำให้หมูหมดไวๆก็คือเอามาแบ่งเพื่อนๆโอปป้านะ ไม่งั้นมันก็จะดองอยู่ที่บ้านและกินไม่เคยทันเลยสักรอบ เดี๋ยวอันใหม่มันก็จะตามมาเรื่อยๆ เพราะว่าบางทีเราก็ไม่ค่อยกินข้าวที่บ้านกัน ย่างเตาแรกก็คือแป๊บเดียวหมดไวมาก เตาสองเตาสามก็ตามมาไม่ทันได้พักเลย ตอนแรกว่าจะเอาไคบี้มาเยอะกว่านี้เพราะที่บ้านเยอะมาก แต่แทยองมันดันหยิบมาผิดเอาพุนโกกีมาแทน โอ้ยผักๆเนาะกะว่าจะให้มันหมดไวๆสักหน่อย กินหมูเสร็จไก่ก็มาต่อเลย กินไปก็เล่นน้ำกันไปนะ ต่อด้วยแตงโม พี่สาวก็คืออยากกินแตงโม คนแพ้แตงโมก็บอกบ่ได้บ่ได้ แต่หันไปอีกทีแบกแตงโมมาจากไหนก็ไม่รู้ ตบท้ายด้วยรามยอนจ้า เย็นแล้วคนก็เริ่มทยอยกลับบ้างแล้วนะ ก็เลยได้ถ่ายมาบ้าง ที่นี่ก็มีที่นั่งหลายโซนหลายมุมอยู่นะ คนก็คือเยอะจัดเยอะมากก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายมาสักเท่าไหร่ พยายามที่จะถ่ายไม่ให้ติดคนอื่นอยู่อ้อแต่ที่นี่เขาให้ลงเล่นน้ำเป็นเวลานะ มีเวลาพักเบรกแล้วก็มีเวลาเล่น โดยรวมแล้วเหมาะกับการพาเด็กๆมาจ้า